สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อดวงรายสัปดาห์นะคะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนนะ 2566 นี้นะคะ เหมือนเดิมวันนี้เรามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะกองแรกสุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะนะใบนี้ Devil นะคะ ใบที่ 2 นะคะ The Tower นะคะ กองที่ 3 นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ใบที่ 4 นะคะ The Moon นะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ อาจารย์ทำ time stamp ไว้ให้คุณด้านล่างแล้ว มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข1นะคะ มาดูกันนะสัปดาห์หน้านะคะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนเนี้ยชีวิตแต่ละด้านคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานกองนี้นะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง The Hangman นะคะ Ace of Coins นะคะ หรือ Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ การงานนะคะ ช่วงต้นๆสัปดาห์อาจจะอึดอัดหน่อย หรือมีเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่าง แต่มองว่าเดี๋ยวพ้นสักวันอังคารวันพุธไปแล้วนะคะ คุณน่าจะมีเรื่องของโอกาสที่ดี หรือว่าเรื่องของทางออกที่ดี เรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามา บางคนอาจจะมีเรื่องของการ offer งานใหม่นะคะ ซึ่งเป็นงานที่มีรายได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากประมาณสักวันพุธวันพฤหัสเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ กลางๆสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ เงินทองต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มหมุนดีขึ้นด้วยนะคะ ใครที่เป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของช่องทางเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็สร้างดอกผลสร้างกำไรได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของเงินทองทองนะคะขอไพ่ค่ะขอเรื่องของการเรียนก่อนละกันนะคะสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะ การเรียนสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ The World นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ เรื่องของการเรียนนะคะ คุณน่าจะมีเรื่องของการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ เรียนต่างประเทศ เรียนต่างจังหวัด หรือว่าเรียนที่ไหนที่ไกลๆนะคะ บางคนก็อยากจะเรียนภาษานะคะ เพิ่มเติมนะ เหมือนกับว่าไอ้ที่คุณเรียนอยู่เนี่ยมันยังยุ่งไม่พอ อยากจะหาที่ติว อยากจะหาที่เรียนพิเศษ หรืออยากจะเสริม skill ด้านอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่แม้ว่าจะมีบางวิชาบางเรื่องในสับสนบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็ดูจะตั้งใจกับเรื่องของการเรียนเนี่ยมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะนะ ค่อนข้างโอเคนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มาดูกันนะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ The Emperor นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็ Nine of Coins นะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มีโอกาสที่ดีด้านการเงินเข้ามานะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะ บางคนจะได้เรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีรายได้นะคะ ที่มาจากผู้ใหญ่ มาจากต่างประเทศ มาจากต่างชาติเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าเงินทองโอเคเลยทีเดียวนะคะ เกือบเต็มแบบสมบูรณ์เลยนะ 9 เหรียญแบบนี้เนี่ย ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะนะสัปดาห์นี้รับทรัพย์นะคะ แล้วก็รวมไปจนกระทั่งถึงอาชีพประเภทที่แบบทำงานกับต่างประเทศนะ หรืออาจจะเป็นนักบริหารนะคะ หรือว่างานพวกแบบงานที่ปรึกษาครูบาอาจารย์อะไรต่างๆ ช่วงสัปดาห์นี้ทำเงินได้ดีนะคะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องด้านการเงินอะไรใดๆอยู่นะคะ จะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาช่วยแล้วก็ได้รับคำแนะนำดีๆด้วยนะคะก็คุณถ้าหากว่ากำลังเลงว่าจะไปขอกู้นะคะ ขอกู้แบงค์เพื่อที่จะแบบมาสร้างบ้านนะคะ ซื้อรถหรือว่าลงกับอสังหาริมทรัพย์อะไรใดๆก็ตามทีนะคะ อาจจะต้องแบบปรึกษากับธนาคารหน่อยนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกนิดหน่อยนะคะ แต่มองว่ายังไงยังไงถ้าคุยกันแล้วก็น่าจะผ่านฉลุยแหละนะคะ ต่อมานะคะมาดูเรื่องของสุขภาพการสุขภาพคนกองหนึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ Nine of Swords นะคะ Five of Cups นะคะ ดูเหมือนเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคทางจิตเวชนะคะ หรือว่าโรคที่ทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ โรคทางระบบประสาทนะคะ อาจจะปวดหลัง ปวดคออะไรใดๆนะคะทำให้คุณไม่ค่อยได้นอนได้เป็นเวลาสักเท่าไหร่นักนะคะนะกินอยู่กินยาอะไรไปเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ บางคนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหมอนะคะ ต่อมามาดูกันเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละสถานะนะคะ คนโสดคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องของคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดนะความรักสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ Seven of Coins นะคะ King of Cups นะคะ แล้วก็ Three of Coins นะคะ มีคนมาแอลแอลหยอกหยอกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ดูท่าทางแล้วอ่ะคุณอาจจะยังไม่สนใจสักเท่าไหร่นะ เหมือนคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่แล้วเขาก็ยังไม่กลับมาสักทีนะคะ แม้ว่าตอนนี้จะท้อๆแล้วก็ตามที โดยสรุปสถานการณ์ความรักนะคะนะมันเป็นไพ่คนขึ้นมาแบบนี้ คุณมีคนเข้ามาจริงๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงนะคะ เพราะว่านะคิงถ้วยอย่างเงี้ยมันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกอ่ะไม่ค่อยชัดนะคะ แต่จะมาในรูปแบบของแบบ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาอะไรดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ ความรักคนมีแฟนนะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ Nine of Coins นะคะ Five of Coins นะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ ดูเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ คุณก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆนะคะช้อปปิ้ง F นู่น F นี่อะไรของคุณไปเรื่อยนะคะนะ แล้วก็มันมีความรู้สึกเหงาอยู่เหมือนกันนะคะสองใบนี้เหงาชัดเจนเลยนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบทำไม แฟนเรามันไปทำอะไรของมันเนี่ยนะคิดมันจะมามันคิดจะมาก็มาคิดจะหายก็หายยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นี่เหมือนไปเห่อกับอะไรใหม่ๆสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเพิ่งได้งานใหม่หรือว่าเพิ่งมี activity ใหม่อะไรใหม่นะนั่งอยู่ข้างๆกันมันก็ติดเกมนะเล่นอยู่นั่นนะคะมันไม่ค่อยมาหันมาสนใจเราสักเท่าไหร่นักนะคะมีแฟนแหละนะคะ สถานการณ์ไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่รู้สึกคุณจะรู้สึกเหมือนมีแฟนแต่ไม่มีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ มาดูกันสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ Nine of Swords นะคะ ถ้ามันจะมีเรื่องอะไรเครียดอะเราว่าเราก็เรื่องน่าก็น่าจะเครียดเรื่องนี้แหละนะคะ คุณน่าจะคุยอยู่กับคนไกลหรือคนที่มีเรื่องของระยะทางเรื่องของ time zone ต่างๆเนี่ย มันมาเป็นอุปสรรคนะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีคู่ของเขาแล้วเนาะมีคนของเขาแล้วนะคะไพ่ Empress ขึ้นมาทางฝั่งของเขาชัดเจนนะคะ ทางฝั่งตัวคุณเนี่ยมันก็ทำได้แค่รอการติดต่อหรือว่ารอความเมตตาจากเขาอะได้แค่นี้นะคะ แล้วคุณทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้เลยนะคะ ดังนั้นภาวะความเครียดต่างๆ มันจึงตกมาที่คุณนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์ซะเลยแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่สามารถที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกันนะคะ มันเป็นรักทางไกลนะคะ คือไกลตัวก็ไกลแล้วช่วงนี้นะคะเผลอๆเนี่ยความรู้สึกหรือหัวใจก็จะไกลกันด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองหนึ่งใครสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มาได้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายมาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะ มาดูกันนะคะ ดวงของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ มาไล่กันทีละเรื่องเลยเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานคนกองนี้สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง Judgment Death นะคะแล้วก็ King of Wands นะคะดูเหมือนว่าใครที่กำลังรอเรื่องของการโยกย้ายนะคะ หรือว่าเรื่องของการสมัครงานใหม่อะไรใหม่ต่างๆเนี่ยโอกาสของคุณเข้ามาแล้ว มีโอกาสถูกเรียกตัวนะคะ แล้วบางคนนะคะอาจจะมีลักษณะที่เรียกว่าคุณอาจจะต้องกลับไปดีลกับคนเก่า หรือว่าบริษัทเก่าเจ้านายเก่าลูกค้าเก่านะคะ มีการติดต่อกลับมาเรียกกลับไปทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันด้วย แล้วก็อาจจะแบบเหมือนเร่งคุณด้วยนะ เหมือนด่วนอะเฮ้ยรีบมาเลยรีบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีเรื่องของการต้องโยกย้ายแบบเร่งด่วนขึ้นมานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ แต่จะมีเกณฑ์เรื่องของการต้องจับกลับไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาทางคดีความต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ เอกสารสำคัญก็ตามทีนะคะ หรือว่าเรื่องของปัญหางานเก่าๆที่เหมือนกับว่าจบไปแล้วแต่จบไม่หมด จบไม่มิดมีเหลือปัญหาอยู่แล้วคุณต้องกลับไปเคลียร์นะคะ แถมเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะ แต่ยังดีนะคะ ตรงที่มีผู้ใหญ่นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเนี่ยสนับสนุนให้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ คุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนสัปดาห์นี้นะคะ น้องๆจะเป็นยังไงบ้าง Hangman นะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles งานเริ่มเยอะแล้วนะ จะทำอะไรก็รีบทำ รีบทำการบ้าน รีบทำรายงาน รีบสักทีนะคะ ไม่งั้นไอ้ที่ดองอยู่เนี่ยจะดองมากขึ้นได้อีกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยการเรียนเหมือนสับสนสับสนนะ แล้วที่เหนื่อยมากกว่าปกติ เพราะว่าคุณไม่ทำอะไรแบบทีละอย่าง คืออยากจะทำอะไรมาพร้อมกัน2อย่าง อ่านหนังสือเรียน2เล่ม เรียนพร้อมกัน2วิชา งงไปหมดแล้วทีนี้เลยไม่เสร็จสักอย่างนะคะ งานกำลังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ เตรียมพร้อมหน่อย เตรียมพร้อมดีๆนะคะ แล้วก็อะไรที่เร่งทำได้นะคะ รีบรีบรีบเร่งทำนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างอ้าวมันจะหกจังเลยเว้ยสำหรับนี้ มาเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไง อยากจะกระเด็นก็กระเด็นออกมา ดื้อเหลือเกิน โอเค Three of Cups นะคะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะ การเงินเงียบๆ นิ่งๆ ไปนะช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็นะ มีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของแบบหาความสุขใส่ตัวนะคะ กินนู่นกินนี่ของอร่อยหรือไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยบ่อยเลยทีเดียว แต่เรื่องของรายรับนิ่งๆเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เฉื่อยไปเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีอีกอย่างก็คือเงินนะมีแต่ไม่อยากใช้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะถ้าเบื่อมากก็ส่งมาทางนี้บ้างก็ได้นะคะ บางคนก็จะมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ สุขภาพของตัวเองด้วย สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องดูแลสุขภาพเขาด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลยนะคะ จะเป็นยังไงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ Hierophant นะคะ จะรู้สึกอึดอัดนะ เหมือนอ้วนขึ้นอะไรขึ้นเสื้อผ้าคับๆยังไงชอบกลนะคะ ระวังโรคเก่าๆนะคะ ที่ตัวเองเคยเป็นเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นได้อีกนะคะแล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบ เราจะรู้สึกว่าร่างกายเรามีวุฒิภาวะนะคะ ในวงเล็บก็คือแก่ลงยังรู้สึก <laughs> ได้นะคะ แล้วก็ อย่างอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักนะคะ อาจจะมีเจ็บขาบ้างเดินเยอะอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมามาดูกันเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ คนกองนี้ เดี๋ยวจะดูให้ทีละ status เลยนะคะ ทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็คนมีคนคุย เริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะ ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้าง Five of Swords นะคะQueen of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Cups นะคะ มีคนเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ แต่ดูท่าทางแล้วอ่ะไม่น่าจะเป็นคนที่คุณจะชอบ หรือคุณจะรู้สึกโอเคด้วยสักเท่าไหร่นะคะนะไม่ใช่สเปค ไม่ใช่ไทป์นะคะ แล้วก็ แต่ว่าคุณรักษามารยาทกับเขานิดนึง รู้แหละว่าคนที่มาจีบเนี่ย ไม่ใช่คนที่คุณชอบนะ แต่พูดจาดีๆกับเขาหน่อยนะคะนะจริงๆสัปดาห์นี้เนี่ยนะหลังจากนี้ไปจริงๆคุณอยู่สวยๆโสดๆนะก็ happy ดีนะคะเอาเวลาไปหาเงินดีกว่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือแบบ ยิ่งคุณแต่งตัวสวยๆดูแลตัวเองดีๆ ก็จะยิ่งมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะนะแต่ถ้าหากว่าคนไหนที่คุณไม่ชอบ คุณก็ปฏิเสธเขาอย่างละมุนละม่อมนิดนึงนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Wands นะคะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Swords นะคะ ปัญหาเริ่มเดิมๆ เรื่องจุกจิกใจเดิมๆนะคะ เคยทะเลาะกันเรื่องไหนอะไรใดๆ อาจจะกลับมาเกิดขึ้นได้อีกในสัปดาห์นี้นะคะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนมีแฟนนะคะ คุณอาจจะแบบเฉยๆเฉยๆช้าๆ นิ่งๆ ใส่กัน หรือว่าแบบเบื่อกันห่างกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า มันเป็นการห่างชนิดที่คุณยังไม่ยอมรับอะนะคะว่าเขาไม่อยากจะไปต่อคุณแล้วคุณยังตามผึงตามหวงหรือบางทีก็ตามเหมือนแบบตามส่องดูอะไรเขาอยู่นะคะ ถ้าความรักมันไปไม่ไหวในทางฝั่งเขานี่สามดาบกับคุณขนาดนี้นี่คือคุณจะหวงเข้าไปหรืออะไรเข้าไปต่อไปเนี่ยก็ไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะ คุยกันดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคมันอยากจะกระเด็นออกมาก็ให้มันออกมา เป็นไพ่ที่ลื่นมากๆนะคะสำหรับนี้แล้วอาจารย์ก็บ่นไปเรื่อยเลยสับไปก็บ่นไป <laughs> ขออภัยนะคะ <laughs> สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ Page of Swords นะคะนี่ก็ขี้ส่องส่องเขาจังนะคะมีอะไรก็ส่องอยากจะรู้เรื่องของเขาไปหมดซะทุกอย่างนะคะสัปดาห์นี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาเป็นอุปสรรคขัดขวางเนาะโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณคุยอยู่กับคนที่รู้ๆอยู่แล้วว่าเอ้ยเขามีคนอื่นเขามีครอบครัวแล้วอะไรแล้วเงี้ยระวังโป๊ะแตกโดนจับได้เด้อนะคะไพ่คนขึ้นมาคั่นกลางแบบนี้นะคะทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะแบบหาโอกาสมาคุยกับคุณหรือว่ามาสานต่อความสัมพันธ์ได้ยากนะคะติดปัญหาเรื่องงานติดปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะอุปสรรคเยอะนะคะช่วงนี้นะก็ถ้าเรื่องมันยังไม่แดงก็ปลีกตัวนิ่งๆนิดนึงนะคะแต่ถ้าเรื่องแดงแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้นี่ระวัง ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะคะว่าช่วงนี้เขาคงจะไม่นะมันเรื่องมันโป๊ะแตกเขาคงจะไม่มีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกอง2นะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข3นะคะ topic นี้นะดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่12ถึง18มิถุนายนนะคะ เรามาดูกันนะคะทีละเรื่องเลยนะมาดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะคนกองนี้เรื่องงานสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้าง The Magician Two of Cups นะคะแล้วก็ Six of Cups นะคะแหมบรรยากาศด้านการงานดีดีอ่ะดีมากๆเลยนะคะได้เจองานที่รักที่ชอบได้เริ่มต้นกับงานหรือโปรเจกต์ต่างๆที่อยากทำมาตั้งนานแล้วนะคะแถมคุณอาจจะได้คู่หูหรือได้เพื่อนร่วมงานได้คนที่ทำงานด้วยกันมาแบบว่าเข้าขากันมากๆเลยทีเดียวด้วยนะคะอ่ะบางคนก็อาจจะได้ลูกน้องใหม่มานะคะแถมเป็นลูกน้องที่น่ารักนะเหมือนแบบรู้ใจกันอะพูดอะไรคุยอะไรก็ค่อนข้างเข้ากันได้ง่ายนะคะแล้วก็แหมบรรยากาศความรักเกิดขึ้นในงานแบบนี้บางคนอาจจะมีเรื่องของความรักนะคะอะไร love ๆนะคะฟุ้งๆอะไรบางอย่างในที่ทำงานด้วยนะเราไปชอบใครเข้านะเนี่ย <laughs> ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการเรียนนะคะเรื่องของการเรียนสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Three of Cups นะคะ Four of Cups นะคะแล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ อย่ามัวแต่ติดเพื่อนติดเที่ยวติดเล่นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะชักช้าไปหมดนะคะนะรู้เหมือนกันนะคะว่าเนี่ยตัวเองไม่ใช่ไม่รู้นะว่าเรียนช้าหรือว่าตามเพื่อนไม่ทันอะรู้แต่ว่าก็มัวแต่แบบ นะ ติดบันเทิงอะเราอะนะคะแล้วก็เรื่องเยอะอะไรก็ไม่รู้นะคะแทนที่จะแบบ เพื่อนช่วยหรือว่าครูบาอาจารย์เริ่มลงมาช่วยเริ่มลงมาเคี่ยวเข็นแล้วคุณก็ไม่เอาคุณก็นู่นคุณก็นี่นะคะมีข้อแม้ไปซะทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวคะแนนมันไปไม่ถึงนะไอสิ่งที่ตัวเองต้องการและอย่ามาร้องทีหลังนะเนี่ยนะ ใส่ใจเรื่องของการเรียนให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของเงินเงินทองทองดูซิสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Tower นะคะ Shadow Side หรือว่า Devil นั่นเองนะคะแล้วก็ Death นะคะไพ่ใหญ่ขึ้นเธอกำลังจะเสียเงินก้อนใหญ่นะคนกองนี้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้หน่อยนะคะ เสียเงินเนี่ยเสียในลักษณะของหนึ่งเลยอุบัติเหตุข้าวของเสียหายนะคะต้องเอาไปซ่อมหรือว่าบางทีซ่อมไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่นะคะแล้วก็ระวังคนมาหลอกด้วยใครมายืมตังใครมาชวนลงทุนหรือจะไปทำงานอะไรที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายก่อนคิดดีๆถ้าคิดว่าคิดดีแล้วให้คิดดีๆอีกทีนะคะคิดดีๆเลยนะคะนะไพ่ใบนี้นี่มันนะ มันเหมือนแบบหลอกหลอนเนี่ยนะคะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยอาจจะได้เสียค่ามดค่าหมอค่าดูแลสุขภาพนะคะอะไรบางอย่างหรือว่าใส่ซองงานศพนะคะอะไรแบบนี้ก็มีไปทำบุญบ้างคนกองนี้นะคะเจียดเจียดเงินไปทำบุญสักหน่อยนะคะแล้วก็ save กระเป๋าตังค์นะคะ ต่อมานะคะเรื่องของสุขภาพนะคะคนกองนี้สุขภาพสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Page of Wands นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะสุขภาพร่างกายยังคงแข็งแรงดี มีระวังอย่าประมาทไพ่ใบนี้นะมันไพ่เด็กมันแข็งแรงมากมันก็ประมาทนะคะระวังจะเกิดอุบัติเหตุแบบนะตกที่สูงแข้งขาเคล็ดนะคะเท้าข้อเท้าพลิกอะไรประมาณนี้นะคะเจ็บขาบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการเหมือนประมาณแบบไมเกรนโรคเครียดนะคะหรือว่าการปวดหัวปวดศีรษะขึ้นมาได้นะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักกันต่อเลยนะคะ ความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็มีคนคุยนะคะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคนโสดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Magician อีกแล้วนะคะอย่างที่บอกไปนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดคุณน่าจะมีโอกาสเรื่องของแบบ มีคนเข้ามาแหละนะคะหรือว่าไม่ได้มีคนเข้ามาแบบตรงๆนะคะแต่จะมามันจะ เหมือนคุณไปชอบใครเข้าอ่ะแล้วมองว่าไพ่มันสัมพันธ์กับเรื่องของการงานน่าจะอยู่ในแวดวงการงานหรือว่าคนที่ดีลงานด้วยกันด้วยก็ได้นะคะแต่ถามว่าคนที่โอกาสที่จะมีคนเข้ามาบ้างไหมเงี้ยนะคะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินทองเรื่องของการช่วยเหลือกันซะมากกว่านะคะบรรยากาศความรักโดยรวมเนี่ยนะคะมันเป็นแบบ รักข้างเดียวเพิ่งปิ๊งเพิ่งรู้สึกดีนะคะมันยังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบมากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีคนมาจีบคุณแบบ จีบแบบมักง่ายอ่ะจีบแบบเวียงเวียงจีบอ่ะนะคะแล้วก็ทำตัวนิสัยไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะระวังแบบนะกุ้ยปากซอยนะคะมันจีบคุณแบบ น่าเกลียดน่าเกลียดด้วยอ่ะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Ace of Cups นะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ แหมบรรยากาศมุ้งวิ่งฟรุ้งฟริ้งนะคะ ทั้งคู่นะคะ มีโอกาสได้ไปแบบนะ ได้สวีทหวานแหวว ได้ไปเดท ได้ไปอะไรแบบ สถานที่ที่ทำให้คุณนึกถึงอดีต นึกถึงแบบครั้งแรกๆที่เราได้เจอกัน หรือได้ตกลงเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ คู่ไหนที่ปล่อยไม่ได้คุมไม่ได้อะไร หรือว่าแต่งงานแล้วเตรียมพร้อมที่จะมีลูกสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะมีน้องมานะ ก็เรียกว่าถ้าหากว่าใครรออยู่นะคะ ก็เต็มที่เลย แต่ถ้าหากไม่ได้รอนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะมียังไม่พร้อมเนี่ย คุมแน่นๆหน่อยนะคะ ไพ่เด็กขึ้นมาแบบนี้นะคือค่อนข้างชัดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คุณอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าบางคนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบน้องๆนะคะ น้องเขาน้องเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเข้ามาวุ่นวายอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ให้เราจะต้องแบบลงไปคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเขาอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไง Nine of Pentacles นะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณคุยไปแล้วมันคุยมานานแล้วมันไม่มีมันไม่เห็นพัฒนาการมันไม่เห็นทางไปสักทีอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้คุณทั้งคู่คงต่างคนต่างไปนะคะเราก็มองเห็นว่ารู้สึกว่าทางฝั่งคนคุยคนนู้นอ่ะคนคุยของคุณอ่ะ ก็อาจจะมีคนคุมของเขาอยู่แล้วด้วยนะเป็นไพ่ Strength แบบนี้เหมือนเขาอยู่ใต้อำนาจของใครสักคนนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยคือเหรอมีแฟนเหรออ๋อ ก็แล้วแต่ดิเราอยู่คนเดียวก็ได้นะช่วงนี้ อยู่คนเดียวก็แฮปปี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่คุณเป็น9เหรียญนะคือคุณไม่ได้แคร์แล้วว่าคนคุยของคุณจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะเผลอๆนี่เลิกกันคุณก็แบบอวยพรเธอไปมีความสุขก็แล้วกันเนี่ย นะคะประมาณนี้หาคนใหม่ดีกว่านะคะอารมณ์คุณประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่3นะคะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะกดให้อาจารย์ได้ด้วยให้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยก็แล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองหมายเลข4นะคะมาดูการดวงรายสัปดาห์นะคะระหว่างวันที่12ถึง18มิถุนายนนี้นะคะคุณจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะในแต่ละหัวข้อนะคะมาดูกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Impulse นะคะ Five of Wands นะคะแล้วก็ Ten of Pentacles นะคะแล้วก็ King of Swords นะคะ เรื่องของการงานสัปดาห์นี้นะคะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานก็เข้ามาพร้อมกันหลาย ๆ งาน หรือถ้าคุณมีอุปสรรคมีศัตรูเนี่ยศัตรูล้อมคุณไว้แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ อะไรที่มันแบบผ่อนหนักผ่อนเบาได้ ก็ผ่อนหนักผ่อนเบาไปก่อน ประนีประนอมไปก่อนนะคะ ยิ่งแข็งใส่กันหรือว่ายิ่งแบบเรายิ่งไม่ยอมนะคะ ก็จะไม่มีอะไรที่มันคืบหน้าไปข้างหน้าได้เลยนะคะ แต่เชื่อได้เลยว่าแม้ว่าคุณอาจจะดูเหมือนมีอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองคนอื่นนะคะ หรือว่าสู้คนอื่นไม่ได้เนี่ย แต่เดี๋ยวคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะเข้ามาให้การปกป้องเข้ามาให้การดูแลหรือช่วยเหลือนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ ๆ เข้ามาด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบลูกค้าเงินหนาๆปึกๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่แบบเป๊ะแล้วก็เรื่องเยอะหน่อยนะคะนะถ้าคุณผ่านความเป๊ะต้องความอะไรตรงนี้เขาไปได้เนี่ยนะคะรับรองเลยเขาจะใช้แต่คุณคนเดียวเลยเขาจะเอาแต่คุณคนเดียวเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะระวังเรื่องเกี่ยวกับการถูกตรวจสอบหรือการโดน audit เอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องการเรียนสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง การเรียนนะคะ The Emperor นะ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ Strength นะคะ การเรียนเหนื่อยมากๆ สัปดาห์นี้นะคะ งานก็เยอะอะไรก็เยอะนะคะ แล้วก็ดูว่าทางอาจารย์จะไม่ปล่อยคุณแน่ๆนะคะ คุณทำรายงานทำการบ้านส่งไปเนี่ย ไม่มีทางยอมนะคะ คุณทำผิดหรือทำแบบงี่เง่าหลุดประเด็นอะไรเงี้ยเขาจวกคุณกลับแน่นอนนะคะ แล้วก็จิกคุณว่าจนกว่าคุณจะต้องทำให้ได้นะคะ บางคนนะคะ ลงทะเบียนเรียนไปแล้วสัปดาห์นี้นี่คุณอาจจะมีการ drop บางวิชาที่คุณไม่ไหวจริง ๆนะคะ โอเค เอาเป็นว่าบริหารความเสี่ยงให้ดีก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มันแบบว่า โอ้โห ลงเยอะลงแยะซะมากมายซะจนปรากฏว่าอ้าว ปรากฏว่าอ้าวดีดอกเอากินด็อกกินเอฟกันไปนะคะ อันนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง King of Wands นะคะ Two of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะการเงินระวังเรื่องของความผิดอกผิดใจอะไรกับคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เพศชายนะคะ จะคุยกันไม่รู้เรื่องการเจรจาตกลงไม่ลงตัวนะคะ การเงินเรื่องของการเงินส่วนตัวของคุณเนี่ยก็หมุนเข้าหมุนออกหนักเลยทีเดียวนะคะ รายจ่ายเยอะมากนะคะ แต่ก็ยังดีที่มันมีรายได้เข้ามาให้คุณได้หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นสัปดาห์นี้นะก็ประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆให้ดีอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้นะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพคุณสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงมั่ง Judgment นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประสาทหู นะคะ ช่องปาก นะคะ การได้ยินอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงโรคเก่าๆ อาการเก่าๆ อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมากำเริบได้อีกอะไรได้อีกนะคะ แล้วก็ใครที่มีแฟน มีคู่รักเนี่ยรักษาอนามัยระหว่างกันด้วย รวมไปจนกระทั่งถึงป้องกันในเรื่องของแบบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆ เอาไว้ให้ดีนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันทีละสถานะก่อนเลยนะคะสำหรับมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดสัปดาห์นี้ความรักคุณจะเป็นยังไงนะคะ Six of Cups นะคะแล้วก็ Ten of Wands นะคะแล้วก็ Two of Wands นะคะคุณน่าจะมีใครสักคนที่เกี่ยวดองกันในเรื่องของการงานการเรียนเนี่ยแหละเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกันเคยช่วยเหลือกันเนี่ยนะคะเข้ามาให้ความสนใจคุณนะคะแล้วก็แต่ว่าดูเหมือนว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่สามารถที่จะคืบหน้าไปได้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบติดในความสัมพันธ์อยู่มองว่าฝ่ายเขานั่นแหละนะคะอาจจะคุยหลายคนหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวคุณเองเนี่ยดูเหมือนอดีตคุณยังตามหลอกหลอนอยู่เลยนะคะคนรักเก่าอะไรเก่านะคะถ้าเขาไม่หลอนด้วยตัวเขาเขาก็อาจจะหลอนคุณในฝันหรือว่าทำให้คุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะอดีตยังมีอิทธิพลกับคุณอยู่ค่อนข้างมากนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ทีนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะความรักคุณจะเป็นยังไง Hermit นะคะ Lovers นะคะ King of Cups นะคะ นี่ความสัมพันธ์คุณมันเหมือนมันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าเข้ามายุ่งเข้ามาแบบวอลแวร์วอลแวร์อยู่แล้วหรือเปล่าบุคคลที่3อะนะคะตัวคุณรู้สึกอยากหนีรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกอยากอยู่อย่างสงบอะมันเบื่อมากนะคะแล้วแฟนคุณเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบไม่ตัดสินใจอะไรเลยนะคะไม่เลือกไม่อะไรทั้งสิ้นปล่อยไหลไปใครอยากอยู่ก็อยู่ใครไม่อยากอยู่ก็ไม่อยากอยู่แต่ว่าวันไหนสมมติว่าคุณจะไปจริงๆเขาก็ไปล้างคุณมาให้เหตุผลอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ถามว่าเขาจะไปตัดอีกฝั่งนึงให้มันแบบบ้านมันสงบไหมอะไรอย่างนี้ไหมก็ไม่เหมือนกันนะคะดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างวุ่นวายนะคะนะมันมีหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้แหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะนะสัปดาห์นี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles นะคะ The House of God นะคะแล้วก็ Five of Wands นะคะทางนู้นนี่ดูท่าทางว่า ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ของคุณสองคนที่สัปดาห์นี้มันเป็นจังหวะของความเปราะบางนะถ้าหากว่ามี ใครที่ทางฝั่งคุณเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนอะทางฝั่งนู้นเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่หรือการงานต่างๆนะคะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเข้ามาพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่แบบบางทีคุยด้วยแล้วคุยกันคนละภาษาอาจจะโตมาคนละอย่างสังคมคนละแบบนะคะระวังว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นนะคะนะสืบทอดไปจนกระทั่งถึงแบบจุดที่มันแตกหักได้นะบางทีคุณทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือบางเรื่องที่แบบว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะคุณงงมากเลยที่อยู่ๆก็แบบเลิกคุยแล้วกัน เลิกกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ไปต่อแล้วเขาก็บล็อกใส่หน้าคุณเลยนะคะเนี่ยสัปดาห์นี้อาจจะเกิดแบบเรื่องแบบนี้ขึ้นได้นะคะคุณยังตามไม่ทันเลยเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของคนกองสีเนาะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้อาจารย์หน่อยนะคะนะช่วยๆกันหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย